ช่วงนี้ใครเป็นสิว ผิวแพ้ง่าย หรือว่าสิวหายแล้วมีรอยดำรอยแดงจากสิว วันนี้มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะคะมาแนะนำเลย นั่นก็คือ Kiehl's นั่นเองค่ะ เขาออกไลน์ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิวเนี่ยและได้รับการนิยมมากๆเลย นั่นก็คือน้อง 2 ตัวนี้นั่นเองนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็นตัว Bemis Clearing Solution เนาะและอีกตัวจะเป็นตัว Expertly Clear นะคะ Bemis Treating Preventing Lotion นั่นเองค่ะสองสูตรนี้เกี่ยวกับคนเป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ เขาจะมีตัว Salicylic Acid ให้ด้วย ซึ่งสามารถคุมความมันก็ได้ หรือว่าช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียของตัวที่เป็นสิวนั่นเองเนาะวิธีการใช้นะคะ จะเริ่มจากตัวโลชั่นก่อน ลงโลชั่นบริเวณที่เป็นสิวนะคะ สามารถใช้เช้าเย็นได้ แล้วใครนะคะที่มีตัวน้องที่เป็นตัวเซรั่มอันเนี้ยก็ให้ลงตามทีหลังนะคะ ลงบริเวณที่เป็นสิวได้เลย หรือว่าเป็นรอยดำรอยแดงจากสิวก็ได้นะคะ จะช่วยเรื่องสิวได้ดีมากๆ เขาออกสองสูตรนี้มาแล้วได้กระแสตอบรับที่ดีมาก ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้เลยนะคะ ก็คือตัว cleansing นั่นเองผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าสำหรับคนเป็นสิวโดยเฉพาะก็ล้างหน้าเสร็จนะคะ ลงเป็นตัวโลชั่นเนาะบริเวณที่เป็นสิว และสามารถลงเซรั่มบริเวณที่เป็นสิวได้เลย ทิ้งไว้ 30 วินาทีนะคะ ก่อนทาครีมกันแดดและแต่งหน้าออกจากบ้านได้ตามปกติเลยค่ะ ส่วนตอนกลางคืนนะคะ ก็ล้างหน้าใช้โลชั่นบริเวณสิวเนาะแล้วก็ใช้เซรั่มบริเวณสิวแบบนี้ค่ะ แล้วสามารถลงมอยเจอไรเซอร์แล้วนอนได้เลย ใครที่ช่วงนี้เป็นสิวนะคะแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ตอบโจทย์ ก็ลองเปิดใจเป็นนะคะ line product สิวของ Kiehl's ได้เลยนะคะ